ไปต่อกันที่อบจ.สงขลาได้มีการเปิดประชุมรับฟังความคิดเห็น สาม โครงการพัฒนาพื้นที่สำคัญนะครับ ชูไฮไลท์ ปรับปรุงอควาเรียม หอยสังมุ่งยกระดับเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว และการเรียนรู้ทางทะเล ควบคู่กับการพัฒนาภูมิทัศน์สะพานผาเปรม ถนนสายหลัก และพื้นที่โคกไร่นะครับ หวังที่จะให้เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสร้างคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ไปติดตามครับ วันนี้ครับ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาสงขลา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยมีนายสุพิษพิทักษ์ธรรม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมในครั้งนี้นะครับ พร้อมด้วยผู้แทนจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมอย่างคับคั่ง ในการประชุมครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนรับทราบข้อมูล และแสดงความคิดเห็นต่อโครงการพัฒนาที่สำคัญของจังหวัดสงขลารวม สาม โครงการ ซึ่งได้แก่โครงการพลิกโฉมอควาเรียมหอยสัง โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนสายหลัก และโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยว และการขนส่งในพื้นที่แปลงโคกไร่ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานเป็นไปอย่างความสอดคล้องและความต้องการของประชาชนนะครับ และลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น สำหรับบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคักประชาชนในพื้นที่ก็ให้ความสนใจนะครับที่จะเข้าร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย ทั้งข้อเสนอแนะในการพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยว การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตลอดจนแนวทางส่งเสริมการค้าการลงทุนในพื้นที่ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสร้างสรรค์และก็เปิดกว้างนะครับในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของแนวความคิดต่างๆ ซึ่งนอกจากนี้ครับที่ประชุมยังได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูล และข้อคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาที่เหมาะสม โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งรับผิดชอบดำเนินโครงการ ก็ได้รวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วม เพื่อนำไปประกอบการจัดทำรายงาน และกำหนดแนวทางดำเนินงานในขั้นตอนต่อไป การประชุมครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญนะครับของการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคประชาชน และภาควิชาการ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาสงขลาอย่างยั่งยืน โดยทุกฝ่ายต่างคาดหวังว่าโครงการทั้งสามจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ตลอดจนสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนในจังหวัดสงขลา นายสุพิษพิทักษ์ธรรม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากล่าวว่า โครงการทั้งสามโครงการนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายหลักที่มุ่งยกระดับสงขลาให้เป็นเมืองต้นแบบด้านเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน การท่องเที่ยว และการคมนาคมขนส่ง โดยระบุว่าได้มีการจัดทำประชาคมเพื่อสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย พร้อมทั้งเตรียมงบประมาณสำหรับการสำรวจและออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอการส่งมอบพื้นที่จากกรมธนารักษ์ และก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน หก เดือนครับ จากนั้นจะเดินหน้าโครงการอย่างเป็นรูปธรรมทันทีสำหรับแหล่งงบประมาณมีการวางไว้ สอง แนวทางนะครับ ก็คือเปิดให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนพัฒนา เพื่อใช้งบประมาณจากรัฐบาลกลางและอบจ.สมทบ โดยเชื่อว่าเมื่อโครงการดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ จะสร้างเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ประชาชนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสงขลาได้อย่างชัดเจนภายใน สี่ ปีนะครับ เอาละครับ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมกันครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่ ทำประชาคมนะครับโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่หรือมอหาดใหญ่นะครับเป็นโครงการทั้งสามโครงการที่อบจ.ตั้งใจที่จะขับเคลื่อนเพื่อเปลี่ยนสงขลาให้มันก้าวหน้าอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะโครงการอควาเรียมนะครับ โครงการพัฒนาต่อยอด เรื่องของภูมิทัศน์ของสะพานป่าเปมนะครับแล้วก็ถนนสายหลักตั้งแต่ห้าแยกกยจนถึงสะพานป่าเปมนะครับแล้วโครงการ รถ อี วี โครงการ โคกไร่ทั้งสามสี่ห้าโครงการนี้นะครับคือเรามาถามพี่น้องประชาชนว่าพี่น้องเห็นด้วยไหมนะครับถ้าพี่น้องเห็นด้วยซึ่งเราเตรียมงบประมาณที่จะ ออกแบบสำรวจและออกแบบไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับในปีหกเก้านี้ถ้าพี่น้องประชาชนคนมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเห็นด้วยเอาด้วยนะครับเราก็จะเดินหน้าทันทีนะครับและด้วยกระบวนการทำงานเนี่ยตอนนี้พื้นที่ต่างๆที่ต้องขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเราก็ได้ทำหนังสือไปขออนุญาตเพื่อจะดำเนินการ ดำเนินโครงการนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงั้นผมมั่นใจว่า ในสี่ปีข้างหน้านี้ คนสงขลาจะได้เห็นสงขลาเปลี่ยนแล้วก็มีแลนด์มาร์คที่ดีที่สุดในภาคใต้ครับคือด้วยกระบวนการทำงานนะครับเราถาม พี่น้องประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแล้วเราก็ ให้กรรมาธิการอปชนะครับได้ดำเนินการ ขับเคลื่อนเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางคณะกรรมาธิการรับปากอบจ.สงขลาว่าภายในหกเดือนนี้นะครับการขับเคลื่อนการส่งมอบพื้นที่ จากธนารักษ์ ให้อบจ.เอาไปขับเคลื่อนนโยบายนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้สูงและผมรอเวลาหกเดือนเพราะงั้นครบหกเดือนแล้วโครงการโครงการนี้ก็จะเดินหน้าอย่างเร็วที่สุดครับ เรื่องงบประมาณนะครับเรื่องการเปลี่ยนตรงนี้เรื่องการปรับปรุงตรงนี้นะครับผมก็คิดไว้สองแนวทางแนวทางที่หนึ่งก็คือจะให้เอกชนมาร่วมลงทุนนะครับและร่วมกันแนวทางที่สองก็อาจใช้งบประมาณอาจจะต้องของบประมาณจาก รัฐบาลกลางหรืออบจ.บางส่วนนะครับก็อาจจะสมทบด้วยอะไรด้วยนะครับเพื่อให้ตรงนี้ เป็นที่สร้างเศรษฐกิจเป็นที่สร้างแหล่งท่องเที่ยวและเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดของจังหวัดสงขลาครับ คือในส่วนที่ตอบ เรื่องของต่อยอดปณิธานป่าก็คือมีเรื่องของสะพานป่าเปรมนะครับที่ผมจะติดตั้งประดับไฟที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับซึ่งเป็นไฟที่สวยงามนะครับก็ได้รับการวางคอนเซปต์ในเรื่องแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรื่องของป้ายสะพานป่าเปรมและเรื่องสวนป่าเปรมนะครับแล้วก็เรื่อง ของการต่อยอดสวนประวัติศาสตร์ด้วยสี่ห้าเรื่องนี้นะครับผมคิดว่า ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับสวนป่าเปรมก็จะเป็น สวนที่เป็นสวนประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็พี่น้องคนสงขลาจะได้ชื่นชมในบารมีป่าต่อๆไปถึงลูกถึงหลานครับก็ก็ในเรื่องของ ที่ที่พี่น้องประชาชนพูดถึงแล้วก็บอกมาก็คือเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ห้าแยกน้ำกระจายนะครับหรือห้าแยกกยนะครับ ผมคิดว่าในปีนี้จะเห็นภาพชัดเพราะว่า กระบวนการบริหารจัดการของข้าราชการหัวหน้าส่วนแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยได้เน้นย้ำเรื่องนี้นะครับและอีกไม่กี่วันนี้จะได้เห็นภาพว่าเราแก้ปัญหา อย่างไรและแก้ปัญหาถูกต้องไหมผมคิดว่าเราเราแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนครับ